คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะคะวันนี้เรามากันในเกม Ganesha fortune หรือเกมโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองค่ะ ได้ยินข่าวนะคะว่าโอ้แตกดีเหลือเกินแตกทุกวี่ทุกวันนะคะแตกหนักเหลือเกินนะคะเจ๊ขวัญก็มาเล่นอีกครั้งนะคะเจ๊ขวัญนี่เล่นทุกวันเลยนะแตกทุกวันนะเกมนี้โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเล่นกันเลยเจ๊ขวัญอยากเล่นเกมแล้วอ่ะไปกันเลย อ่ะวันนี้เราพกทุนมาที่500 บาทนะคะ กับเบ็ดเบาๆสัก10 บาทนะคะหมุน30 ครั้งนะคะ ยังไง เริ่มต้นมาจะเป็นยังไงเฮ้ยยังไงเข้า free spin นะคะโอ้โหตั้งแต่เริ่มเกมนะคะทุกคนโอ้โห โอ้โชคลาภจริงๆนะคะ มาดูกันนะคะเจดอกแรกคิวดอกสองสวยเฮ้ยภาษารวมพลัง KJ ปุ๊บโอ้โหกลายเป็นโกโก้คันนะคะทุกคนเลิศเอเต็มระบบ ให้มันสวยนะจ๊ะรวมพลังประสานพลังนะคะ A B C D E F G สวยนะคะดอกนี้รับไปเน้นๆหนักๆนะทุกคน อ่ะ ดอกนี้รับไปเท่าไหร่กัน มาดูนะคะรางวัลก้อนโตซุปเปอร์807 บาทโอ้โหเกมนี้แตกดีจริงๆเลยนะคะใครอยากรู้ว่าเกมนี้เป็นของใครนะคะเกมนี้เป็นของค่าย PG สล็อต นะคะและเจ๊ขวัญนะคะเล่นของเว็บ COOKIESLOT นะคะบอกได้เลยว่าเว็บนี้แตกดีมาก เล่นทีไรแตกตลอดนะคะดูจากคลิปของเจ๊ขวัญได้นะคะแตกทุกวันแตกทุกวี่ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นเว็บตรงนะคะเขา แจกหนักแจกจริง แจกได้แจกดี ยังไง สวยนะคะแต่ละดอกนะคะโอ้แตกหนักๆเน้นๆทั้งนั้นเห็นไหมอ่ะ อ่ะ ยังไงต่อ มันสวยงามนะคะ อ่ะดอกสุดท้ายว่าไงความหวังของหมู่บ้านเขาจะใช้แล้วไม่เป็นไรนะคะอ่ะ โอเค มาดูกันนะคะ free spin ครั้งแรกเราได้ไป 1,000 กับอีก20 บาทโอ้โหสวยงามนะคะเจ๊ขวัญถูกใจสิ่งนี้นะคะทุกคน โอเค ถึงช่วงนี้นะคะเจ๊ขวัญขอแจกเครดิตฟรีหน่อยเธอ เล่นได้เกมนี้ทุกวี่ทุกวันนะคะก็อยากจะแจกเครดิตฟรีทุกวันไปเลยนะคะวันนี้นะคะ ฟังกติกาดีๆนะคะ กติกามีอยู่ว่าแทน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  กติกามีอยู่ว่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะของ YouTube ของเจ๊ขวัญนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกดติดตามใน Facebook นะคะของเจ๊ขวัญด้วยนะคะ จะได้เป็นเครดิตฟรีนะคะ100 บาทจำนวน10 รางวัลแล้วก็มีคำถามมาถามด้วยนะคะใครตอบถูกแบบง่ายๆเลยวันนี้นะคะ เจ๊ขวัญเข้า free spin นะคะกี่ครั้งนะคะตอบได้ก็เอาไปเลย100 บาทโอ้ยอะไรจะง่ายขนาดนี้ทุกคน กติกาส่งคำตอบไปได้ที่ add ไลน์นะคะเป็นลิงก์ที่ใต้ไอ้เข้าอีกแล้ว <laughs> พูดยังไม่จบเลยเป็นลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะส่งคำตอบไปได้นะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะคะหรือส่งมาใต้คอมเมนต์ก่อนนะคะเพื่อจะเอาลิงก์เข้าไปในไลน์อีกทีนึงก็ได้ ว่าแต่ตอบถูกอ่ะก็เอาไปเลยใครทำตามกติกาก็เอาไปเลยนะคะใครเร็วคนนั้นก็ได้อ่ะ ยังไงล่ะเข้า free spin อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ใบแล้วเนี่ย ไงก่อนดอกนี้รับไปเน้นๆโอ้โห765 บาทอ่ะโอ้ยังเหลืออีก7 ครั้งอ่ะทุกคน แตกจนพูดตามไม่ทันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยแตกเยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> 10เต็มระบบสวยมาก โอ้โห อย่าลืมนะอย่าลืมส่งคำตอบมาได้นะจ๊ะทุกคน มันดีงามนะบอกได้เลยนะคะ รางวัลนี้ไม่ได้มีบ่อยๆรีบส่งรีบส่งนะคะ สวย เฮ้ยมันไหลนะคะ ไม่เป็นไร ดอกนี้รับไป 1,000 กับอีก66 บาทอ่ะโอ้โห สวยงามมาก มาก <laughs> ไหลกันต่อยังไง up level ไปแล้ว <laughs> ยังไงก็คิว สวยงามนะ เริ่มดูดแล้วตอนนี้ <laughs> แตกเป็นระยะอยู่ แตกเล็กแตกน้อยนะคะ ค่อยๆเก็บสะสมไปนะคะ ยังไงเจ้าหญิงอ่ะโอเค อ่ะ มีใครได้ยินข่าวไหมว่า PG นะคะอัปเดตใหม่2ครั้งนิดเดียวขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ก็แจกหนักเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเหนียวขึ้นก็คือมันจะเข้า free spin ยากแล้วก็ แตกแบบว่าพวกแบบ big win น้อยลงนะคะ อ่ะแต่สำหรับใน COOKIESLOT นะคะก็คือแตกดีมากบ่อยมากนะคะต้องลองนะคะทุกคนต้องลองนะ ยังไง ไม่ได้อวยนะเนี่ย สวย10นะจ๊ะทุกคน อู้10ไม่เข้านะถ้าเมื่อกี้10เข้าตรงกลางนะโอ้ยบอกได้เลยนะคะอ๋อมาแตกว่าเฮ้ยยังไงดอกนี้โอ้ยเจ้าหญิงกับเจ้าชายประสานรวมพลังแตกตุ้ม สุดยอด สวยงามนะคะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ <laughs> ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ ภาพเนี่ยหาดูได้ยากนะคะ สวย อย่างนั้น โอ้โห รัวๆจ้ะรัวๆ อ่ะ ไปกันต่อนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ เอ้ยนึกว่าตกลงมาอีกนะ scatter ตกลงมาอีกนี่ลองกรี๊ดเลย <laughs> ไปหมุนกันต่อเนื่องอีก30 ครั้งนะคะทุกคน คิวสวย10มา10มาด้วย <laughs> โอ้ยเจ็บคอแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะรีบแตกลูกรีบแตกนะ แม่จะไปช้อปปิ้งแล้ว สวยงาม เลิศมันเลิศดอกเนี้ยเอ้ยไหลไปอีก โอ้โห เกมนี้นี่มันแตกดีจริงๆนะคะท่านผู้ชม อุ้ยเหลือขาดอีกถ้วยเดียวนะเมื่อกี้ถ้าเข้าอีกถ้วยเดียวตรงกลางนี่โอ้โหแตกยาวเลยนะคะไออบเชยเนี่ยเครื่องเทศอะไรเราเนี่ย ยังไงดีเนี่ยชีวิตเจ๊เนี่ยยังไงดีก่อนเอากดไปดิ เบ็ด50ดิ มันต้องลองสิ <laughs> โอ้ยตกใจเว้ยนึกว่าแตกหลายบาท5 บาท5เฮ้ย ยังไงอ่ะหมุนมือไปก่อนนะคะแล้วลองเชิงนะคะได้หมดด่านนะคะลองดูก่อน สวยดอกนี้โอ้โห ไหลรัวไหลอีก มันงามชุบชีวิต ยังไงดึงกลับมาลูก ดึงชีวิตกลับมาลูก อ่ะ ไปอีก10 ครั้ง เอ้ยแตกบักหลายได้30บอนเอ้ยสวยสวยสวยจ้า ไหลรัวไอ้ยังไง10ไหมไม่10นะไม่เป็นไร มาไหลกันต่ เจ้าหญิงเขา ยังไงก่อนเนี่ยเบ็ด50 บาทนี่ยังไงก่อน <laughs> ต้องแตกหนักๆนะลูก อ่ะ ม้วนแบบออโต้ไปเลยนะคะ30 ครั้งนะคะขี้เกียจกดแล้วเนี่ย <laughs> งอนว่ะไม่แตกเสียยังไงสวยดอกนี้โอ้โห เครื่องเทศนะคะโอ้โหสวยคิวเต็มระบบยังไง10เจ้าหญิงไหมเจ้าหญิง500ดอกนี้โอ้โห เฮ้ยมันเลิศมันเลิศโอ้แจ่มจะแดมแจ่มว้าวทุกคนโอ้ยสุดยอดจริงๆนะคะทุกคน โอ้ ยอดมาไหลต่อไปนะคะทุกคนอย่าหยุดยั้ง อย่าหยุดยั้ง โอเคเสียว่ามันเริ่มจะดูดแล้วนะทุกคนโอเคพอเท่านี้นะคะ